สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามช่อง Saruta Payakorn และขอบคุณนะคะทุกๆคอมเมนต์ทำให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีแรกของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกรกฎเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสนะคะก็จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้งในภพการงานของชาวราศีกรกฎ และดาวพฤหัสก็ยังมีมาตรฐานเป็นราชาโชคอีกด้วย สิ่งที่จะเด่นชัดนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎก็ยังเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวบุญดวงใหญ่ เมื่อกลับมาโคจรเดินหน้าได้นะคะ ก็จะให้ลาภให้ผล และก็จะยิ่งหนุนส่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรก็ตาม ในช่วง สี่ เดือนแรกนี้ก็คือเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม และเมษายน คุณก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง หากคุณต้องไปลงทุนค้าขายหรือว่าทำธุรกิจ ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และหากคุณอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานก็มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแปลงตามที่ตั้งใจไว้ และถ้าหากคุณนะคะยังทำงานอยู่ที่เดิม ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ก็จะมองเห็นผลงานและก็เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี ส่วนคนค้าขายก็จะประสบความรุ่งเรือง เรียกได้ว่าจะค้าขายดีมีกำไรได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ ช่วงนี้นะคะบุญกุศลที่คุณทำจะหนุนส่งนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภกับคุณ คิดจะทำอะไรก็ตาม มันก็มักจะสำเร็จได้โดยง่าย ส่วนในเรื่องของการเงินการหารายได้นะคะ ของชาวราศีกรกฎก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่มันจะมีการติดขัดอยู่บ้าง ก็จะเป็นช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคม แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะ ในครึ่งปีแรกนี้ ชาวราศีกรกฎก็จะยังมีสภาพคล่องที่ดี จะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามา หากคุณไปลงทุนทำอะไรก็ตาม มันก็จะสำเร็จสมหวัง แล้วก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาอยู่ตลอด ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎในครึ่งปีแรกนี้นะคะ ก็ถือว่าคุณยังมีดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะคะ โคจรอยู่ในภพมรณะ ทำให้ในครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงความรักของคุณอาจจะยังไม่ค่อยดีมากนัก เพราะว่ามีเกณฑ์จะต้องแยกทางกัน โดยเฉพาะคู่ที่มีปัญหากันอยู่แล้ว ส่วนคนที่ยังโสดช่วงครึ่งปีแรกนี้คุณก็มีโอกาสจะไปเจอคนที่ไม่ดีก็ได้ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณยังมีดาวพระราหูนะคะ โคจรอยู่ในภพสุภะก็ให้ระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้ใหญ่ในบ้าน และตัวของคุณเองนะคะ หากคิดจะไปทำอะไรก็ตามควรต้องรอบคอบให้มากด้วย เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะโดนหลอกโดนโกงได้ง่าย และในครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะจะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายและก็ส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือ ในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสนะคะจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในภพลาภะ ดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวบุญดวงใหญ่ นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปก็ถือว่าชาวราศีกรกฎกำลังจะเป็นราศีที่ดวงดีดวงเฮงแล้วนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพลาภะ ลาภะก็หมายถึงโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่าย เมื่อเข้ามาโคจรโยกหลังลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ ก็จะทำให้เจ้าชะตาจะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้น จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความสมหวัง ต่อจากนี้ไปชีวิตของคุณจะมีแต่ความราบรื่นมีความสะดวกสบายที่มากขึ้น ดาวพฤหัสเมื่อโคจรเข้ามาในตำแหน่งนี้จะให้ลาภให้ผลกับเจ้าชะตาสูงมาก เรียกได้ว่าเจ้าชะตากำลังจะได้รับทั้งทรัพย์ทั้งโชคไปพร้อมๆกัน ดาวพฤหัสนะคะจะส่งผลดีให้เกิดกับคุณทั้งในเรื่องของการได้ใช้สติปัญญา ในการหาเงินหาทองหารายได้ที่มากขึ้น ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือทำให้ได้รับการเลื่อนขั้นหากคุณไปทำธุรกิจไปค้าขายก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแล้วก็มีเครดิตที่ดี คุณจะมีแต่คนยกย่องนับถือ หากชาวกรกฎนะคะ ไปลงทุนค้าขายก็จะเป็นช่วงที่ค้าขายดีมีกำไร เจ้าชะตาก็มีโอกาสจะได้หลักทรัพย์สินทรัพย์ จะได้สร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับตัวเอง และการย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้นะคะ ก็นับว่าจะย้ายเข้ามาอยู่ในจุดที่ดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปี เพราะว่ามันจะเป็นจังหวะแห่งโชคลาภความสำเร็จ และหากคุณคิดหวังสิ่งใดก็ตามคุณก็จะได้รับในสิ่งนั้น ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของความสำเร็จ คุณมีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่ได้โชคก้อนโต ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ชะตาชีวิตของคุณจะกลับมาพลิกฟื้นได้อีกครั้ง หากคุณนะคะเคยติดขัดลำบากคุณก็จะได้รับโอกาสที่ดี จะได้กลับมาตั้งหลักตั้งตัวกันใหม่แล้วนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีกรกฎ ฝากติดตามดวงรายเดือนในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและฝากกดติดตามช่องให้ด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ